วัสดีพี่น้องทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็มาอยู่ในเกม Minecraft เหมือนเดิมนะครับกับมาเจอกับผม DAB School 2010 นะครับ ก็วันนี้เราจะมาบอกว่าอาชีพใหม่เข้ามาใน map มีอะไรบ้างครับ ก็จะพาไปดูกันเลยตอนแรกเราก็จะพามาดูว่าสำหรับใครที่อยากเล่นเซิร์ฟเราเซิร์ฟพวกเรานะครับ ก็กด add server ประมาณนี้
และใส่ IP ตามนี้ครับ ขอตัดไปตอนนี้เข้าเซิร์ฟแล้วนะครับ
โอเคครับตอนนี้เราเข้ามาอยู่ใน map แล้วที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ เราก็จะเอาเพื่อนนะครับเป็นหนูทดลองนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นคำสั่งอาชีพนะครับ ก็เป็นอาชีพนักเวทนะ นักเวทก็จะมีมานาขึ้นเนี่ย เดี๋ยวผมลองดูนะครับ ก็กดปุ่มนี้เลยกัน นี่ครับก็อาชีพนักเวทได้ดูใกล้ๆก็อาชีพนักเวทก็เป็นแบบนี้ครับสำหรับของผมก็มี 1,000 นะครับ ก็มานาจะเพิ่มให้1,000 เพราะ 2 ขั้นนะครับ ก็ขั้นที่ 2 ก็จะเพิ่มมานา2,000 นะครับ ก็ประมาณนั้น กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ กดกระดิ่งกด Subscribe ด้วยนะครับเผื่อคลิปหน้าเราจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆได้นะครับ ก็เพียงเท่านี้นะครับ ไปเจอกันครับทุกคน บ๊ายบาย